บรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้อาหารปลาเบิ่งว่าปลาเฮาจะกินอาหารดีบ่ เริ่มอากาศเย็น ขนาดเพิ่งจะเย็นอยู่ประมาณ 2-3 มื้อนี่ครับ นี่ แดดอ่อนๆ ย่างเลาะชมสวน เอาบรรยากาศดีๆ ไปฝากไปต้อนพี่น้องครับผม นี่ละบ้านเฮาเริ่มลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ลมหนาวต้อนรับปีใหม่อีหลีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็จะมาเบิ่งครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าจักหน่อย ลมว่อยๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ก็บรรยากาศหนาวแล้วครับผม บ้านเฮาเย็นจ่อยๆ ครับผม เพิ่งจะหนาวอยู่ประมาณ 2 มื้อครับผม แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะเย็นแฮงนะครับเนาะ อากาศเย็น เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งชมสวนเฮาคือเก่าครับผม ก็จะมาให้อาหารตั้งแต่บ่อปลารวมครับ ไล่บ่อแต่ละบ่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปชมกันเลยครับผม อากาศเย็นครับผม ยามมื้อเช้า นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม บ้านเฮาลมหนาวแล้วเด้อครับเด้อ ฝั่งข้างๆ นี่ก็จะมีปลูกไว้ครับผม อู้น ใบเตยนะครับเนาะ มาเบิ่งครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาให้อาหารปลา บ่อปลารวมนำแน่ครับ ว่าบรรยากาศหนาวๆ สิปลาเฮาจะมากินอาหารดีคือเก่าบ่ นี่ครับ บ่อปลารวมนะครับเด้อ รวมกันไว้ทั้งเบิดเลย ทั้งปลานิล ปลาตะเพียนนวลจันทร์ อยู่นี่เบิดครับผม ครับ เริ่มมาแล้ว โอ้ เพิ่นก็ยังมากินคือเก่าครับพี่น้อง พู้นครับ โตปลาเฮานี่ก็เริ่มสิใหญ่ เป็นเมนูให้เฮาได้ พู้นครับ ปาดโธ่ ปลากดเหลืองนี่แฮงแต่ใหญ่แฮงเด้อครับเด้อ ปลากดเหลืองเฮานี่จะเป็นปลาที่เอามาปล่อยลงในบ่อดินนี่ บ่อใหญ่ๆ จั่งซี้ สิใหญ่ไวครับผม แต่ก่อนนี่บ่าวนองก็เอาไปปล่อยใส่ในบ่อแพแยงนะครับเนาะ เป็นกระชังลอย กระชังลอยนี่สิใหญ่คือกันครับ แต่ว่าสิใหญ่ช้า สิบ่สู้บ่อดินเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่อดินเฮานี่จะใหญ่ไว อากาศหนาวครับผม นี่ครับ มาเบิ่ง ลมนี่เย็นสวยๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ เย็นจ่อยๆ ต้อนรับปีใหม่นี่ครับ นี่ อากาศเย็นๆ ปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยนี่ครับ ก็ได้กินเนาะ ผสมผสานกันไป ก็จะมีอาหารลดต้นทุนนำแน่ครับผม เฮาก็จะให้อาหารลดต้นทุนนำ เบิ่งบ่อปลารวมเฮาไปนำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาย่างไปชมสวนเฮานำแน่ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาชมโดนแล้ว ก็จะให้อาหารนี่ก็คือแหนแดงไปนำเด้อครับเด้อ แหนแดงก็จะเอามาใส่ไว้ในคลองนี่ไว้ ให้อาหารปลาเฮาไปนำ มาเบิ่งผักกันจอง ผักพายเฮานี่ครับ งามครับ แสงแดดอ่อนๆ นะครับเด้อ แสงแดดอ่อนๆ พามาเลาะชมสวนคือเก่า พู้นครับ เบิ่งบรรยากาศดีๆ เบิ่งลำต้นเพิ่นแต่ละลำนี่ เฮาก็ ได้ขายไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ ปลูกไว้ ได้อยากได้กิน มาเบิ่งบ่อปลาสวายครับ ปลาสวาย จะได้เฮ็ดอาหารปั้นก้อนใหม่ครับ อาหารปั้นก้อนเฮาเบิดแล้ว บ่อปลาสวายครับ บ่อปลาสวาย เย็นครับ อากาศเย็น เพิ่นเริ่มจะนิ่งแหน่จักหน่อย ถ้ามาได้เห็นอาหารเฮาแล้วเทื่อนึงนี่ก็จะพากันมากินบึนบันบึนบันเลย นี่อากาศเย็นเพิ่นบ่มาปานใดครับ เพิ่นบ่ทันฮู้ว่าเฮาให้อาหารนะครับเนาะ อากาศเย็น บ่ทันฮู้มา ต้องโยนก้อนหินก้อนดินลงไปนำครับ เพื่อเพิ่นจะได้ติงโต นั่นครับ ถ้าฮู้แล้วว่าดังต๋อมนี่มาเลยครับ เริ่มสิมาพากันมากินแล้ว นั่น มาแล้วครับ เพราะว่าอากาศเย็นเพิ่นจะบ่ค่อยขึ้นปานใดครับ หน้าอากาศหนาวๆ ครับ กำลังมา พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ขนาดบ่อของบ่อปลาสวายนี่ก็อยู่ความกว้างนี่ 7 เมตรเด้อครับเด้อ ความยาวนี่ 11 เมตร สิบ่ท่อกันครับ แต่ละบ่อเฮานี่ มาถืกแดดซะมาอุ่นนะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งมาให้อาหารปลา เบิ่งว่าปลาเฮาจะกินอาหารดีบ่ เริ่มอากาศเย็น อากาศเย็นนี่ปลากะบ่ค่อยกินอาหารปานใดเด้อครับเด้อ ขนาดเพิ่งจะเย็นอยู่ประมาณ 2-3 มื้อนี่ครับ นี่ครับ ถือว่ามากินอาหารบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็น ปกติสิกินบอมๆๆเลยครับ เฮาต้องให้อาหารนี่ก็ต้องสวยแหน่จักหน่อยก็ได้ครับผม เพื่อให้ปลาเฮาเพิ่นอันนี้เนาะครับเนาะ อุ่นๆจักหน่อยเฮาจั่งมาให้ครับ อากาศเย็นนี่ครับ มาลองพามาให้อาหารแล้ว ปลาเฮาจะบ่ค่อยขึ้นมากินปานใดครับ ต้องประมาณจัก 4-5 โมง หรือว่าเกือบเที่ยงมาให้ทีเดียวก็ได้ครับ ปลาเฮาจะมากินเนาะครับเนาะ มาเบิ่งโซนทางพี้อีก มาเบิ่งฝั่งทางพี้นำครับผม นี่ปลูกไว้ครับนี่ ตัวนี้ก็เสริมขึ้นมาอีกเด้อครับเด้อ เอาลูกน้อยๆเพิ่นนะครับ เพาะขึ้นมา พาพี่น้องมาย่างเลาะชมสวน หลายๆอย่างนี่ครับ เบิ่งกอไผ่ กอไผ่ก็เริ่มกอใหญ่แล้ว เฮาก็จะได้ใส่ลำเพิ่นแล้วครับผม ฝั่งทางพุ้นก็จะมีกบนำแหน่ เลี้ยงกบไว้ อากาศหนาว นี่มาเบิ่งบ่อปลาตรงนี้เฮานำครับ นี่ก็คือเป็นปลาน้อยนะครับเนาะ เป็นปลาทับทิม นี่ปลาทับทิม ปลาเข็งน้อยนี่ครับ ถ้ารุ่นน้อยนี่พุ้นครับ มาแล้ว แซวๆมาเลย เริ่มจะมากินอาหารดีครับ รุ่นน้อย ตัวเล็ก นี่ก็จะปลูกบักถั่วใส่ในหั้นนำแหน่นะครับเนาะ ในบ่อวงเฮา บ่อพลาสติกเฮาครับผม นี่เบิ่งปลาน้อย ปลาเล็กนี่ครับ ขนาดปลาน้อยก็ยังบ่ออกมากินปานใดเด้อครับเด้อนี่ ปกตินี่ อู้ สิออกมากินเต็มนะครับ พู้นครับ กำลังจะเริ่มออกมา ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหม่องอาศัยให้ปลาเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับผม มาชมเบิ่งสวนเฮายามมื้อเช้า เบิ่งพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แสงลำไรลำไรครับผม นี่แดดอ่อนๆ ย่างเลาะชมสวน เอาบรรยากาศดีๆ ไปฝากไปต้อนพี่น้องครับผม นี่ละบ้านเฮาเริ่มลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ลมหนาวต้อนรับปีใหม่อีหลีครับ นี่ เย็นสวยๆ ได้ดังไฟผิงยามมื้อเช้าครับผม นี่ แดดอ่อนส่ำนี้เฮาก็มาตากแดดก็ได้ครับผม นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนนำแหน่ ฝรั่งเฮาก็เริ่มจะแตกยอดแตกหยังออกแล้ว ต้นนี้ก็เริ่มงามแล้วครับผม นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนแล้วนะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ